ราศีสิงห์เนี่ยเป็นโอกาสอันดีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงิน ในรอบ 12 ปีจะเพียงช่วงจังหวะเวลาโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ใครอยากมีลูกหลานบุตรบริวารมีโอกาสมีใครอยากมีลูกน้องบริวารที่ดีก็มีโอกาสที่ลูกน้องบริวารที่ดีจะเกิดขึ้นคนใหม่ๆที่ชาวราศีสิงห์จะได้รู้จักจะมีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามาเกื้อหนุนหนุนนำช่วยเหลือผลักดันให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จ ดาวพฤหัสย้ายครั้งสำคัญในรอบ 12 ปี จุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ ลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกอย่างนี้ครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ปี 2568 ถือว่าเป็นปีที่สำคัญในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงชะตาดวงดาวอย่างมากดาวอันทรงอิทธิพลต่อดวงชะตาโลกประเทศไทยมนุษยชาติคือพฤหัสเสาร์ราหูย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาและยังทยอยเดินหน้าเร็วเดินถอยหลัง ย้ายราศีรวมกันทั้งปี 2568 เนี่ยถึง 6 ครั้งส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเกิดเรื่องใหญ่เรื่องการเมืองเศรษฐกิจเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ใช่เป็นวิกฤตนะ ผมถือว่าเป็นโอกาสของคนที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นผู้ที่มีไหวพริบ รู้จักมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช้เป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จได้ในทุกเรื่องเอาละครับดวงเมืองดวงประเทศภัยธรรมชาติการเงินจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นมันเป็นเรื่องภาพรวมซึ่งในปี 68-69 คอยจับตาดูเกิดเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่เรื่องโด่งดังขึ้นแน่นะครับ แต่ทีนี้มาว่ากันถึงราศีสิงห์ราศีสิงห์คนไหนยังไม่ดูคลิปพระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ100 ปีนะครับกลับไปดูนะครับเพราะทั้งราหูย้ายเสาร์ย้ายพฤหัสย้ายสำคัญมากนี่คลิปนี้พฤหัสย้ายและเดี๋ยวต่อไปผมจะทำเสาร์ย้ายไปดูทั้ง3 EP เอาละพฤหัสย้ายเป็นอย่างไรพฤหัสจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนย้ายจากเรือนการงานเรือนกรรมะเข้าสู่เรือนลาภะ นี่เองต้องบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นโอกาสอันดีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงิน ในรอบ 12 ปีเพราะดาวพฤหัสถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะเทพเจ้าแห่งปัญญาดาวพฤหัสเป็นประธานเป็นราชาเป็นจักรพรรดิแห่งดวงดาวฝ่ายสุภเคราะห์หรือดวงดาวฝ่ายให้คุณเมื่อโคจรเข้าเรือนใดเรือนนั้นย่อมเปล่งประกายแสงที่สุดในรอบ 12 ปีตั้งแต่ช่วง 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึง 2 ตุลาคมช่วงแรกและเดี๋ยวจากนั้นก็จะช่วง 23 ธันวา จนไปถึงพฤษภาคมปีหน้าคือพูดง่ายๆถ้าภาพรวมคือพฤษภาปีนี้ถึงพฤษภาปีหน้าจะเพียงช่วงจังหวะเวลาโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ใครอยากมีลูกหลานบุตรบริวารมีโอกาสมีใครอยากมีลูกน้องบริวารที่ดีก็มีโอกาสที่ลูกน้องบริวารที่ดีจะเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคนใหม่ๆที่ชาวราศีสิงห์จะได้รู้จักจะมีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามาเกื้อหนุนหนุนนำช่วยเหลือผลักดันให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จอีกทั้งดาวพฤหัสเข้าเรือนลาภะในรอบ 12 ปีนี้ส่งผลดีในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ การเงินใครที่เป็นหนี้สินใครที่กำลังลุ้นเงินก้อนใหญ่ใครที่อยากจะมีช่องทางการหาเงินให้มันมากขึ้นหลังดาวพฤหัสย้ายหลัง 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปโอกาสมาบุญเปิดฟ้าประทานพร อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ตัวชาวราศีสิงห์แล้วนะครับดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวที่บ่งบอกเรื่องความสำเร็จเมื่ออยู่ในมุมโยกหลังกับลัคนาราศีสิงห์แบบนี้จะมีคนผลักดันจะมีคนช่วยเหลือนะครับชาวราศีสิงห์ในทุกๆด้านนะชาวราศีสิงห์ครับ ช่วงเวลานี้โอกาสแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปมีเวลา 1 ปีในการหาเงินมีเวลา 1 ปีในการสร้างความร่ำรวยขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนโฟกัสอย่าเพิ่งสนใจเรื่องอื่นเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีนะพระราหูที่จะโคจรมาเล็งดวงชะตาพระเสาร์ที่เล็งดวงชะตาอยู่สลับกับเล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาทเรื่องความรักเรื่อง อะไรต่างๆศัตรูปัญหาต่างๆเราพยายามประคับประคองและไปเน้นไปโฟกัส เรื่องธุรกิจเรื่องการงานเรื่องการหาเงินช่องทางการหาเงินตรงนั้นแหละเป็น point ที่ชาวราศีสิงห์ต้องโฟกัส และชาวราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากแน่นอนครับ เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจฟังนะครับใน EP นี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ 5 เคล็ดลับทำบุญเพื่อเสริมดวงหนุนดวงชะตาหลังดาวพฤหัสย้ายสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านหลังจากนี้จะได้เฟื่องฟูจะได้เกิดสิ่งที่เป็นสุภวะมงคลอย่างเต็มที่ส่วนสิ่งที่ เลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่คาดว่าที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของท่านจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีมี5ข้อครับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้และสามารถไปทำได้ด้วยตัวเองข้อแรก ขอให้ กัลยาณมิตรของผมทุกคนหลังดาวพฤหัสย้าย ซึ่งต้องตรงกับวันที่ 13 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับการทำให้ได้ผลทั้ง 5 ข้อนี้ต้องทำในวันที่ 13 พฤษภาคมในเวลา 19:19 น.เป็นต้นไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น 1 ทุ่ม 19 นาทีในวันที่ 13 พฤษภาคมต้องทำ 5 เรื่องนี้ครับข้อแรกครับไปเช่าพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตัก 9 นิ้วเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อเงินก็ได้นะครับเนื้อทองเหลืองจะถูกกว่านะหน้าตัก 9 นิ้วขึ้นไปเพื่อถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ 13 พฤษภาคมที่ดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นช่วงจังหวะเวลาการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและทำไมต้องทำในช่วงทุ่มกว่าเพราะมันเป็นช่วงที่ดวงดาวทอแสงกลางวันเนี่ยสุริยเทพคือพระอาทิตย์เปล่งประกายลบล้างรัศมีดวงดาวหมดเพราะนั้นต้องช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับถวายพระพุทธรูปปางสมาธิแทนด้วยเทพพระพฤหัสเทวานะถวายบุญให้เทพพระพฤหัสเทวาอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีเทวดารักษาเราในวาระที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเป็นการเปิดดวงข้อที่2นะครับถวายผ้าไตรจีวรนะข้อแรกเนี่ยถวายพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตัก9นิ้วเป็นพุทธบูชาข้อที่2ถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์19รูปนิมนต์พระสงฆ์19รูปถวายผ้าไตรจีวรนะครับร่วมกันทำหลายคนได้หรือมาร่วมกับผมทำได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่าผมทำที่ไหนเวลาอย่างไรเลิกอย่างไรมาร่วมกันได้ข้อที่3ครับขอให้ทุกคนเตรียมสังฆทาน19ชุดเป็นสังฆทานจัดด้วยมือตนเองนะครับคือสดใหม่ไม่ซื้อแบบสำเร็จรูปครั้งปีครั้งเดือนถวายแด่พระสงฆ์เป็นสังฆบูชา19ชุด19เนี่ยคือกำลังของเทพพระพฤหัสเทวานะครับข้อที่4นะข้อที่4เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเรานิมนต์พระสงฆ์19รูปมาแล้วมาถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตามข้อ1ข้อ2ข้อ3เพราะฉะนั้นข้อที่4เนี่ยเราต้องนิมนต์พระสงฆ์ทั้ง19รูปเนี่ยเจริญพุทธมนต์หรือพูดภาษาง่ายๆคือสวดมนต์บทธรรมจักรบทรัตนสูตรและบทอันเป็นมหามงคลบทอื่นๆตามแต่ที่ท่านจะเมตตาแต่บทธรรมจักรนะครับกับบทรัตนสูตรเนี่ยต้อง ให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์ปะพรมน้ำมนต์ล้างโทษทันล้างสิ่งไม่ดีเพิ่มพลังกายพลังใจเสริมดวงชะตาให้กับเราทุกคนทุกท่านนะครับข้อที่5ครับหลังจากที่ได้ ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยตามข้อที่4แล้วข้อที่5คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปปล่อยปลา 119 ชีวิตเลข 19 เนี่ยคือเลขของกำลังพระพฤหัสเทวาจึงต้องลงด้วยเลข 19 ที่ต้องทำในวันที่ 13 พฤษภาเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเปลี่ยนราศีตามตำราโบราณทำให้ได้ผลต้องทำตรงวันเท่านั้นซึ่งพฤหัสย้ายครั้งนี้ 13 พฤษภาคม 2568 นี่คือทั้ง 5 ข้อหลังจากทำแล้วถวายบุญกุศลให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีให้คอยปกปักรักษาขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ดวงจิต1แห่งข้าพเจ้าในปัจจุบันชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรมอธิษฐานจิตให้ดวงเปิดให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือเคล็ดลับที่ท่านทำได้เองง่ายๆแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์ โอ้โหมันเยอะมันวุ่นวายมันใช้เงินเยอะพระสงฆ์นิมนต์19รูปไหนจะถวายซองปัจจัยมาเจริญพุทธมนต์จะสถานที่เอ่ยถวายดอกไม้เอ่ยนะเพราะว่านิมนต์พระสงฆ์มาก็ต้องถวายดอกไม้ดาวเรืองด้วยนะลืมบอกอีกหนึ่งอย่างดอกไม้ดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองพวงมาลัยกรดอกไม้ดาวเรืองนะครับเอาละถ้าทุกคนมองว่ามันยุ่งยากและอยากให้มีใครที่นำทุกท่าน ทำบุญในครั้งนี้อย่างถูกต้องตามโบราณประเพณีเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเต็มที่และอยากจะร่วมมาเป็นมหากุศลมหากุศลคือการร่วมกันทำเยอะๆเป็นร้อยร้อยพันพันคนมันจะมีกำลังมากกว่าเราไปทำคนเดียวก็เรียนเชิญทุกท่านทุกคนครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราได้จัดพิธีการบวงสรวงรับดาวพฤหัสย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนมีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงเริ่มจากพิธีสงฆ์ก่อนผมจะนำทุกคนนะครับรับการเจริญพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์19 รูปที่วัดทรัพย์สโมสรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกนิมนต์พระสงฆ์19 รูปเจริญพุทธมนต์บทที่ได้คัดมาแล้วนะแล้วก็สวดนพเคราะห์เสริมดวงชะตาระหว่างพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ผมจะขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร108 เส้นนะรวมกันเป็นเส้นหนาๆ1เส้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นเส้นด้ายเล็กๆเนี่ย108 เส้นกำลังพุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14ตามตำราโบราณโยงลงที่ศีรษะทุกคนติดยันเทพพระพฤหัสเทวาติดยันเกาะเพชรเสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาขับไล่สิ่งอัปมงคลออกจากดวงชะตาทุกคนหลังจากพระสงฆ์เจริญมหาพระพุทธมนต์เสร็จจะถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรสังฆทานและจะร่วมกันปล่อยปลาลอยเคราะห์ผมจะนำทุกคนอธิษฐานจิตเปิดดวงชะตาเป็นการลอยเคราะห์เปิดดวงเสร็จพิธีสงฆ์จะมีการกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลครั้งใหญ่จากนั้นเราจะไม่จบเพียงเท่านี้เราจะร่วมกันครับเราจะร่วมกันบวงสรวงพระพฤหัสเทวาย้ายราศี อัญเชิญเทพพรหมเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลลงมารับทราบในวิถีที่เราตั้งใจบวงสรวงด้วยของอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายสรรพชีวิตไม่ผิดต่อเบญจศีลศีลทั้ง5ข้อทั้ง19อย่างพร้อมทั้งบายสีหลัก9ชั้นบายสีต่อบายสีเปิดโลกเปิดบารมีบายสีอันเป็นมหามงคลตามตำราโบราณอย่างยิ่งใหญ่จะมีพิธีเบิกพระแม่ธรณีเปิดพระแม่ธรณีเปิดธรณีสารมีพิธีการรำบวงสรวงนะครับมีพิธีการบวงสรวงอ่านองค์การระหว่างที่อ่านองค์การบวงสรวง รวมถึงสวดในการบวงสรวงครั้งนี้จะเป็นการเปิดดวงสะบัดเคราะห์รับโชคทุกคนจะมีเทียนอาคมเทียนอักขระเทพพระพฤหัสเทวาผูกด้วยดวงชะตาของท่านจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดเป็นจำเพาะส่วนตัวผูกที่เทียนดวงชะตาสายสิญจน์ผูกที่ศีรษะโยงด้วยสายสิญจน์เทพพระพฤหัสสายสิญจน์ยันเกาะเพชรเป็นการเปิดดวงชะตาขอพรเปิดสิ่งที่ติดขัดให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในพิธีครั้งนี้เราจัดที่วัดทรัพย์สโมสร 13 พฤษภาคม 2568 พิธีจัดอย่างยิ่งใหญ่รับจำนวนจำกัดนะครับไม่มีวันปิดรับแต่ถ้าเต็มปิดรับทันทีนะครับใครอยากจะร่วมพิธีในครั้งนี้ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับพระราหูย้ายพฤหัสย้ายเสาร์ย้ายถือเป็นพิธีใหญ่มากเรามาร่วมทำบุญร่วมกันเรามาร่วมบวงสรวงขอพรเทพพระพฤหัสร่วมกันเรามาปังมาเฮงมาเจริญรุ่งเรืองมาสร้างคุณงามความดีไปพร้อมๆกันช่วงท้ายเราจะสวดมหาจักรพรรดิเราจะสวดพระคาถาเงินล้านปรับภพภูมิดวงชะตาเปิดดวงเปิดทรัพย์ขอทิพยสมบัติแห่งวังบาดาลขอทิพยสมบัติแห่งเมืองสวรรคโลกเมืองพรหมโลกเพื่อเปิดความสำเร็จให้ทุกท่านทุกคน แล้วเรามาพบกันในงานพิธีนะครับเวลา 19:19 น.แต่เปิดให้คนเข้าร่วมงานเนี่ยตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาไม่มีการรับหน้างานนะครับใครอยากจะเข้าร่วมพิธีต้องจองทาง LINE แอดเท่านั้นนะครับแล้วพบกันในงานพิธีครับสวัสดีครับ